และคืนนี้ได้รับเกียรติจากครอบครัววิจิตรวงศ์ที่ให้เกียรติเป็นเจ้าภาพสวดธรรมศพคณะเจ้าภาพก็ขอกราบขอบคุณครอบครัววิจิตรวงศ์ไว้ที่นี้อย่างสูงเช่นกันครับท่าน และสำหรับในตอนนี้ทางคณะเจ้าภาพขอขอเรียนเชิญคุณศรีพงศ์วิจิตรวงศ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนครให้เกียรติจุดเทียนธูปบูชาพระพุทธขอเรียนเชิญ ครับและทางคณะเจ้าภาพก็ขอกราบขอบคุณ ครับและทางคณะเจ้าภาพก็ขอกราบขอบคุณคุณผ่องทิพย์แสนสามารถไว้ที่อย่างสูงเช่นกันครับท่าน และสำหรับในตอนนี้เทียนธูปจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เชิญกราบพระบูชาพระพร้อมๆกันครับท่าน ขอเชิญตั้งนะโมพร้อมๆกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกยังปันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติตะเลสหปัญจศีลานิยาจามะยะติตะเลสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะโต มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
คัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี